สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉินหนานของเราวันนี้ผมจะมาอ่านในตอนที่353ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เอ๊ะหมดแล้วหรือโชคไม่ดีเท่าไหร่ที่สุราชิงเฉินมีไม่มากนัก ต้วนฉิง ข้าไม่พึงพอใจเท่าไหร่นักที่การต่อสู้ของเราหยุดชะงักเอาเช่นนี้ไหมมาประชันกันว่าผู้ใดจะดื่มสุราซีเฉินได้มากที่สุดท่านเจ้าเมืองล้วนจะเป็นไปได้หรือไม่ที่พวกข้าจะขอศิลาซีเฉินพวกข้าจะช่วยพูดกับผู้อาวุโสระดับสูงของพวกเราให้ ข้าเชื่อมั่นว่าพวกเขาคงปรารถนาเช่นนั้นเหมือนกันอย่าวิตกกังวลเรื่องนั้นไปเลยเดี๋ยวข้าจะนำสุรามาให้เองแต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าต้วนฉิงจะรับคำท้าเจ้าไหม ตกลงข้ารับคำท้า แล้วพ่อเอกก็คิดในใจฮ่าฮ่าฮ่าฉันเข้าทางข้ายิ่งนักอยู่ดีๆก็มีคนเอาพลังมาให้ข้าจะดื่มกับเจ้าเอง จูหางเอ้าเขาไม่ได้ไปฝึกวิชาอย่างนั้นหรือท่านพี่ พ่อเอกสำรวจในทันทีวิญญาณยุทธระดับพิภพขั้นที่9มี3อาวุธปราดยุทธในกายทั้งมีอาวุธราชัน100ชิ้นยิ่งไปกว่านั้นพลังลมปราณอันลึกลับภายในร่างของเขานั้นแม้แต่ดวงตาซ้ายแห่งเทพเจ้าของข้ายังไม่อาจมองทะลุเข้าไปได้มิสำคัญหรอกว่าตัวแทนของพวกเจ้าจะเป็นใครทุกคนในที่นี้ก็ต้องแพ้ข้าอยู่ดีถ้าเช่นนั้นก็จงอย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะเอาสุรามาพวกเจ้ารออะไรอยู่เรา ว้าว20ขวดนี่พวกเขาจะต้องดื่มคนละ10ขวดอย่างนั้นหรือแม้แต่เทวายุขั้นสูงสุดยังไม่อาจทำเช่นนั้นได้เลยนะ ต้วนฉิงถ้าเช่นนั้นข้าขอดื่มก่อนละกัน จู้หางได้ดื่มไป3ขวดในรวดเดียวฮ่าฮ่า3ขวดนี้ก็ถือว่ามากพอให้ข้าได้กลั้วปากและเติมเต็มความกระหายของข้าบัดนี้ถึงตาเจ้าแล้ว การดื่มทีละขวดนี้คือปัญหาสำหรับข้ามาก ขวดเหล่านี้ช่างเล็กกระจ้อยร่อยเพราะฉะนั้นข้าจะขอดื่มทีเดียวหมดสุรานี้มันช่างดียิ่งนักแต่แค่นี้นะ มันไม่ทำให้ข้าหายคอแห้งหรอกนะอย่าเพิ่งได้ใจไปเลยมันยังเร็วเกินไปไอ้น้อง ข้าจะต้องไม่แพ้เขาอย่างแน่นอน ศิษย์พี่จู้หาง สุราซีเฉิม10ขวดอย่างนั้นหรือ เจ้าทำได้ข้าก็ทำได้เหมือนกันละดีดีมากท่านสามารถทำได้แล้วแต่ผลของเรามันยังไม่ถูกตัดสินเลยนะ ข้าว่าควรจะดื่มต่ออีกสักหน่อยใช่ไหมทุกคน ท่านเจ้าเมืองล้วนนำสุรามาอีกเถอะ ข้าเป็นถึงอัจฉริยะอันดับ2ของสมพันธ์ค้ำฟ้าข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าได้รับชัยชนะครั้งนี้ไปหรอกถ้าพวกท่านไม่ไหวก็อย่าฝืนนักล่ะเพราะมันอาจจะทำให้ท่านไม่มีชีวิตรอดก็ได้ มาต่อกันเถอะต้วนฉิง จอมยุทธจู้หางท่านยังไหวอยู่อีกหรือไม่จะเปลี่ยนมาเป็นสามดาราของสมพันธ์ค้ำฟ้าก็ได้นะข้าไม่สนใจหรอกต้วนฉิงเจ้ากล้าทำให้ข้าอับอายอย่างนั้นหรือปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ท่านพี่จู้หาง หยุดแค่นี้กลับได้แล้วเสียงผู้อาวุโสได้ดึงร่างของจู้หางหายไปในมิติในทันทีนี่สามดาราแห่งสมพันธ์ค้ำฟ้าเจ้าสนใจที่จะมาสู้กับข้าต่อหรือไม่ ไม่พวกเรามีธุระที่จะต้องไปทำนะ ขนาดสามดารายังไม่กล้าดื่มกับเขาอย่างนั้นหรือ ขนาดจู้หางยังไม่สามารถสู้เขาได้เลยท่านเจ้าเมืองล้วนสุราซีเฉินพวกนี้ช่างมหัศจรรย์เสียจริงนับว่าเป็นเกียรติของข้าที่ได้ลิ้มรสข้าหวังว่าท่านจะมิรังเกียจถ้าหากข้าประสงค์จะดื่มมันอีกก็ได้ตามใจเจ้าก็แล้วกัน เจ้าหนุ่มคนนี้สามารถดื่มได้อีกอย่างนั้นหรือขอบคุณท่านเจ้าเมืองล้วนข้าซาบซึ้งใจยิ่งนักเนื่องจากตอนนี้เกิดเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับข้าข้าขอตัวไปจัดการก่อนไปดีๆล่ะ เด็กคนนี้ทำเอาห้องเก็บสุราของเราเกือบหมดเกลี้ยงเลยนะณห้องพักในโรงเตี๊ยมเด็กคนนี้เข้าสู่ระดับเทวายุทธขั้นที่6ดูเหมือนว่าการไปร่วมงานชุมนุมของเหล่าอัจฉริยะจะไม่สูญเปล่าสินะ เขาฝึกตนโดยวิธีใดกันนะณแท่นประกอบพิธีในคฤหาสน์เจ้าเมืองดูเหมือนว่าเจียงปี้หลานจะไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ถ้าเขาไม่เข้าแข่งขันชิงลมปราณล้วนไห่แล้วเขาจะเข้ามหาสมุทรโลหิตสังหารได้อย่างไร แต่ว่าทำไมเขาถึงได้มาอยู่ที่เมืองนี้แล้วไม่เข้าแข่งขันกันนะ เจ้าเด็กน้อยเจ้ากำลังมองหาอะไรอยู่งั้นหรือไม่มีอะไรหรอกการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วเรามาใส่ใจตรงนั้นจะดีกว่า เจ้ามีวิชาสมุทรปั่นป่วนอยู่ในตัวไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกจากนี้ข้าจะกระตุ้นของวิเศษเพื่อปลดปล่อยพลังลมปราณล่วงไห่ออกมาที่เหลือขึ้นอยู่กับพวกเจ้าเองแล้ว ยิ่งได้ลมปราณล้วนไห่มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้เปรียบในมหาสมุทรโลหิตสังหารเท่านั้นนะ อ๋อข้าเข้าใจแล้ว วิชายุทธสมุทรปั่นป่วน ชินหนานใช้วิชาดูดเอาลมปราณมาทันที10สายแค่นี้ก็คงพอที่จะเข้าไปยังมหาสมุทรโลหิตสังหารนะถ้าข้าเอาไปเยอะกว่านี้เกรงว่าจอมยุทธท่านอื่นจะเห็นว่าข้าตัดสิทธิ์พวกเขา จะเป็นภัยกับข้าเสียเปล่าๆเอ๊ะ ต้วนฉิงยังคิดว่าจะได้ลมปราณล่วงไห่ไปอีกหรือตราบใดที่มีพวกเราอยู่ก็อย่าหวังเลยจอมยุทธต้วนฉิงขอโทษด้วยเราแค่คุมตัวเจ้าไว้สักพักไม่คิดจะทำร้ายเจ้าหรอกขอโทษล่วงหน้าก็แล้วกัน ให้มันได้อย่างนี้สิสมพันธ์ค้ำฟ้าจอมยุทธไร้สังกัดพวกนี้ก็เอาด้วยทุ่มเทขนาดนี้เพียงเพื่อให้ข้าได้ลมปราณล่วงไห่น้อยลง ถ้าพวกเจ้าต้องการแบบนั้นก็อย่าหาว่าข้าโหดเหี้ยมเกินไปก็แล้วกันวิชายุทธสมุทรปั่นป่วน เอาพวกมันทั้งหมดมาให้ข้า หาเป็นไปได้อย่างไรกัน ข้าได้ลมปานล้วนไหมาแล้ว ไม่อยู่เล่นกับพวกเจ้าแล้วนะไปกันเถอะ ดีละ นั่นมันมียอดฝีมือขอบเขตปราดยุทธคุ้มกันเขาอยู่อย่างนั้นหรือนี่พวกเจ้าทุกคนมีลมปานล่วงไหกันแล้วหรือยังถ้ามีแล้วเราก็ควรมุ่งหน้าไปมหาสมุทรโลหิตสังหารเหมือนกัน ขอรับ ต้วนชิง เจ้าจะไม่โชคดีไปตลอดแน่ สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อโปรดติดตามในตอนต่อไป น่าจะมาในวันเสาร์แล้วครับแล้วเจอกันครับผม